ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยจะไปเป็นนักศึกษา มช.ละเน้อเนาะ <laughs> เรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไร ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนเนาะ คือวิทยาลัยนานาชาติ ทำบันทึกข้อตกลง กับวัดมหาวันลำพูน เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เวลา 10.00 น. พระครูบาประกอบบุญ สิริญาโณ เจ้าอาวาสวัดมหาวัน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน วัดที่มีพระ ที่โด่งดังไปทั่วโลก คือมีพุทธคุณที่แคล้วคลาด คือวัด นี้ เป็นวัดต้นตำรับพระรอด พระรอดหลวง จนโด่งดังไปทั่ว ได้ทำบันทึกข้อตกลงกับวิทยาลัยนานาชาติ นวัตกรรมดิจิทัล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นพสิทธิ์ จักรพิทักษ์ คณบดีวิทยาลัยนานาชาติ นวัตกรรมดิจิทัล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ลงนามร่วมกับ ทางวัด และมี ชมรมสื่อมวลชนอาวุโสไปร่วมเป็นสักขีพยาน เพื่อจัดทำหลักสูตรการฝึกอบรมสำหรับ โครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่และกำลังคน ที่สมรรถนะ เพื่อตอบโจทย์ ภาคการผลิต ตามนโยบายการปฏิรูป การอุดมศึกษาไทย ให้มีสมรรถนะ ในการปรับตัวและแสวงหาความรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนนโยบายยุทธศาสตร์ 20 ปี ตามความต้องการ ด้านอาชีพของผู้เรียน รวมทั้ง ตรงกับความต้องการของผู้ประกอบการ มีการเชื่อมต่อภายในสถาบันอุดมศึกษา การลงนามความร่วมมือ บันทึกข้อตกลงโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ และกำลัง คน ที่มีสมรรถนะ เพื่อตอบโจทย์ภาคการบริการตามนโยบายการปฏิรูปการอุดมศึกษา แล้วในวันนั้นที่ผมไปทำข่าวที่วัดมหาวัน คนที่จะเข้ามา เฮียน มาเป็นศิษย์เก่ามช.อายุบ่ต่ำกว่า60เป็นรุ่นป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยทั้งนั้น ก็ชมรมสื่อมวลชนอาวุโส ก็เหมือนกัน ก็คนเฒ่าทั้งนั้นนะครับ อินดูล้ำ จะเฮียนกันจบบ่ก็ว่าบ่จบบ่ฮู้เน้อ ก็ ถ้าอย่ายกระดับ ตี้แต่ก่อนเคยหันก็โรงเรียนชราบาล คนเฒ่ามาเรียนหนังสือใส่ชุดนักเรียน แต่อันนี้ คนเฒ่า มาเรียนระดับปริญญาโท บ่ต้องแต่งชุดนักศึกษาแล้วเนาะ ใส่ชุดอะหยังก็ได้ ใส่เสื้อบ่ห้อยมาเรียนก็ได้อีหรอ ส่วนปัจจัยนั้น ขออย่างเดียวเนอะ จะไปแต่งตัวจ้าบก็แล้วกัน เอาเหมาะคือ เหมาะสมกับวัยก็แล้วกันเนาะ
อ่า ก็ ในส่วนโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะครับก็เป็นโครงการ ของกระทรวง อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาตินะครับ ก็ เป็นโครงการที่จะเน้นในการที่จะการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ เทคโนโลยีดิจิทัลที่จะมาปรับใช้ ในสังคม และก็เศรษฐกิจดิจิทัลใหม่นะครับ ซึ่ง ในกระทรวงอวเนี่ยก็ มอบหมายให้ วิทยาลัย นานาชาตินวัตกรรมดิจิทัลนะฮะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็ได้ดูแลพื้นที่ส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ในส่วนของวัดมหาวันลำพูนในโครงการ University to ตำบลนะฮะมหาลัยสู่ชุมชนนะฮะ ก็ตรงนี้ก็ได้นำโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ซึ่งเป็นการพัฒนา บุคลากรระดับสูงนะครับก็คือเป็นระดับปริญญาโทเนี่ยนะครับแล้วก็มีโครงโดยเน้นโครงงาน ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ มีการใช้ความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจริงนะครับก็จะเน้นเรื่องของ การท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมต่างๆนะครับซึ่งกระทรวงอวเองก็ มีความเน้นเรื่องของ มนุษยวิทยาและก็สังคมด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการที่บูรณาการทั้งในส่วนของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์สุวรรณภูมินะครับ ซึ่งอยู่ในโครงการพัชชาของ กระทรวงอวครับ
ท่านพระอาจารย์
ขอเจริญพร นับว่า เป็น นิมิตหมายอันดีอย่างยิ่งที่ เราทางวัดมหาวัน ได้รับการ สนับสนุน จาก มหาวิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมดิจิทัล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ได้มาสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาศักยภาพทางด้านองค์ความรู้ ในมิติต่างๆของความเป็น หนึ่งมหาลัยหนึ่งชุมชน ในโอกาสนี้อาตมาภาพ ในฐานะเจ้าวาดวัดมหาวันก็ ขออนุโมทนาอย่างยิ่ง ในกุศลเจตนาของท่าน และหวังว่าโครงการนี้ จะเป็นการจุดประกายเริ่มต้น ยกระดับ ภูมิปัญญาของชุมชนต้นทุนทางวัฒนธรรม บริบทของสังคมต่างๆ ให้พัฒนาต่อยอด ไปสู่สากล ในระบบของดิจิทัล อย่างแท้จริง เพื่อเป็นการปรับเข้ากับยุคสมัยใหม่ ที่กำลัง เป็นอยู่ทุกวันนี้ และ หวังว่าการสนับสนุน ของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิทยาลัยนานาชาติ นวัตกรรมดิจิทัลในครั้งนี้ ย่อมเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นพสิทธิ์ จากพิทักษ์ที่มาเป็นผู้นำในครั้งนี้ และสำคัญที่สุด ก็คือการร่วมมือกัน ในภาคของหน่วยงาน ด้านองค์กรการศึกษา ร่วมกับภาคประชาชน อันนี้เป็นการสร้างความสามัคคี และพัฒนาไปด้วยกัน วัดมหาวันนั้น ถือว่าเป็นชุมชนตัวอย่าง ที่มีพลังแห่งความสามัคคีและ สร้างสรรค์ประโยชน์ต่อสาธารณชน มาโดยลำดับและโดยตลอด ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่ง ที่จะยกระดับ องค์ความรู้และต้นทุนวัฒนธรรมไปสู่ สังคมยุคใหม่ ที่จะได้อยู่ร่วมกันไปในวันข้างหน้า อาตมาก็ขอชื่นชมยินดี และ อนุโมทนาเจริญพรและพร้อมที่จะสนับสนุนช่วยเหลือโครงการนี้ ทุกๆประการขอเจริญพร
สำนักข่าว9ล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าว9ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย